เอออันนี้ละพ่อแม่เอ๋ยละคนมาคนเดี๋ยวนี้บ่คือคนรุ่นเก่าคนสมัยซุมื้อบ่คือกี้ดอกเขานัง
ยามขึ้นอย่าหลง ยามลงอย่าท้อ นี่แหละน้อพี่น้องที่คำโบราณเพิ่นเว้าจะแม่นแม่นความเพิ่นคัก ชีวิตยังมีวันพรุ่งนี้ให้เริ่มต้นใหม่เสมอ ข้อยบอกเจ้าของพี่น้อง บอกเจ้าของจ้า บอกเจ้าของทุกเช้าเลย ตื่นเช้ามาก็เริ่มต้นใหม่เด้อ อันใดที่ผิดพลาดไปแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปจ้ะ อยู่กับปัจจุบันเรียนรู้แก้ไขปรับปรุงพัฒนาเนาะจ้ะเนาะ คือจั่งการเฮ็ดคลิปวิดีโอมื้อนี้ล่ะ ก็บ่มีอิหยังพิเศษจ้ะพี่น้อง อ่า มาเบิ่งวิถีชีวิตประจำวัน ดังไฟนึ่งข้าว ตื่นเช้ามาก็ได้หาแนวอยู่แนวกินจ้ะ เมื่อเราเกิดความสบายใจนั่นล่ะ เรากำลังมีความสุขแล้ว ความสุขกับความสบายใจมันอันเดียวกัน พี่น้องจะว่าบ่ พระตอกโป่งแล้วมันก็ยังบ่พากันตื่นอยู่จ้ะพี่น้องหมาเรือนข้อย มันดื่มด่ำกับบรรยากาศฝนตกรินจ้ะพี่น้อง โอ้ อากาศดีคัก เช้าๆ อากาศเย็นๆ ฝนรินๆ
หอมดินหอมหญ้า
สบายปานหมานี่ล่ะเนาะเพิ่นว่า
ปลาส้มถุงละยี่สิบบาท ซ้ำไฟย่างปิ้งมันเบิดโลดเทื่อเดียว พับพี่น้องก็เอาไปปิ้งไฟพี่น้อง ปิ้งปลาส้มเฮาก็โอเคได้ที่แล้ว เอาไปเสิร์ฟ ลาบปลาตอง ปิ้งปลาส้ม ปิ้งปลาส้ม แม่กิน ส่วนแม่กินลาบปลาตอง เจ้าของกินปิ้งปลาส้ม เพราะว่ายายเป็นมะเร็งงดของหมักดองเนาะค่ะ ปลาส้มบ่ทันได้ส้มก็บีบบักนาวเพิ่ม เกี๊ยวข้าวหมา หมาสี่โตกับสี่ถ้วย แบ่งกัน กับน้ำต้มเลือด น้ำน้ำก๋วยเตี๋ยว อ่ะ อ้วน โรยโรยโรยให้โรยก่อน คล่อง สวยนั่นน่ะ